เหมือนเคย
น้ำมันได้น้อยหรือไหม ใหม่เลย
น้ำเลยแต่ว่า
มีพริกมาเห็นน้ำพร้อม
อืม
พริกสีเขียวมาใส่สีหาหน่วยนะ เดี๋ยวรอให้ไฟมันเหนียวครับเดี๋ยวไปปรุงเพิ่มอีก
ย่อแล้วบ่
ใส่ลูกโดดลงไปครับ ใส่สีเขียว นี่ละไปละ มาเติมความสีสันให้มันแดงๆหน่อยครับ น้ำ
น้ำ
หัวแล้วมันหอมเหลืองๆมาที่นี่ ยอด เอาคลาย ต้องใจเย็นๆหัวหนูเลย
เบิ่งอันควันขันหน้ากล้องเจ้านี่ชัดแจ๋วเลย
หัวไปเรื่อยๆ ตรงนี้ เยอะเองครับ แน่นอนน้องก่อน ใจแน่นอนเลย
เอาที่ ทำเองเลยครับ
ทั้งน้ำไว้ทยอยไปยืมไปก่อน เดี๋ยวขอใส่เรื่อยๆเรื่อย น้ำบ่เย็นมันมีมันอยู่นี่บ่
ในถัง
อันนี้มาใส่อีกแก้วเบิดหรือบ่
เหี้ย
เอาไปซิมก่อนนะซอยไอ้นะ ถ่าย
ในการแล้ว
เขาเห็นบรรยากาศเขาถ่ายทำเขาก็หูเลยว่าพากันเฮ็ดจังไดอยู่เนี่ย
ไปก่อนเลย
ถ่ายยัง ชิมครับ แจกอาวุธ นะครับฝีมืออ่อมหนูมีแต่ไปหาเพื่อนๆให้น้องๆเขาเฮ็ดสู่กินแต่มื้อนี้เฮ็ดกิน
ลูกโดดแล้วดิ
ลองฝีมือเองครับมื้อนี้
เจ้าฝีมือดิ
โชว์ฝีมือเองรสชาติจะเป็นแบบใด แล้วหนูสุดยอดครับหากินยากคักอีหลี
เดี๋ยวที่ไปยังไง
แซ่บบ่
ต้องห่วงเลย
อืม
ลองเบิ่งลองเบิ่งเดี๋ยวผู้อื่นว่าผู้เฮ็ดบ่ต้องเว้านะ
อืมสุดยอดสุดยอด เอาไม่อยู่
เอาไหม
เอาแล้วนะชิมอะไรนะ
มากินหนูเด้
บ่กินหนู
เอาไปเมื่อมันมากินอยู่เด้มากินหนูเขา
คือจำน้ำอยู่นั่นมื้อนะ
กินอยู่มันหิวเขามัน
ยำเลย
อีกครับอีกครับครับนุก เอางามคือโซน ครับอ่อมหนูแซ่บอีหลีผ่านแล้วโยมากิน สุดยอดเลย ไอ้เขาเรียบร้อยเลยนะแล้วเลย
เอาอยู่บ่กินหนูบ่
อืม
เอาบ่กิน ของแซ่บตามบ้านเลย
เมื่อเกิดบ้านเฮาเกิดอยู่รัฐอเมริกา
เอาล่ะ
ผ่านมารสชาติเขาได้
อืม
การเนี่ยว่ามันอยากต้องขมเลยเขาจะเห็นมันลงโตเลย เนี่ยลูกนะ
ผมมันไม่ออกกินยากหน่อย
เฮาไว้รุ่นรุ่นใหม่ต้องกินแบบนี้นะรสชาติแบบ
ธรรมชาติอ่อนหนู
แต่ธรรมดามันต้องขมนิดหน่อยก็ได้ มันเขามันจะหอมมันคือจะออม ออมมันต้องเน้นขมอยู่แล้ว Luk Esan เฮา
อันเดียวก็แล้ว
ไม่ได้ไม่กลางหน่วย
เริ่ม
พอเป็นอยู่เฮ็ดออมอ่ะ แต่หนูมันได้ใจพร้อมแล้วตัวใหญ่ตัวงามพร้อม เยี่ยมอีหลีว่ะ ขาดเขาบ่ได้เลยล่ะ นะครับออมหนูโอ้ยสุกตัวใหญ่พร้อมครับมื้อนี้ถูกใจอีหลี
เอา
อืม
ชิมครับ
น้องคนสูง
ขอครับนะ
น้องคนต้อยต่ำ
อืมเฮ็ดแท้
เยี่ยม เยี่ยมครับโอ้ยหนูตามหาเลย
สุดยอด
คนที่ลิ้นเราเขาบ่กินหนูครับ เราเกิดอยู่บ้านเดียวกันนะครับผม
อยู่รัฐเวกัส
รักเรียกกัน กินได้กินเอง ไปเรียนเที่ยวต้องมีเครื่องดื่มนิดนึงครับ เยี่ยมครับ โอ้ย สุดยอดเลยว่ะ เพราะยังรสชาติเฮ็ดเองมันถูกปากเจ้าของพร้อมมันความหมาย แล้วก็รสชาติแบบธรรมดาพื้นๆเฮานี่ล่ะ
นั่นนั่นเลย
กินข้าวเด้อ เปียกเลย
มาบ้านมาเยี่ยมบ้านก็ต้องกินจังซี่ล่ะหมู่พวกมากินนำกัน เฮ็ดกับแกล้มกับข้าวสู่กันกินบรรยากาศบ้านๆ ความสุขสุดๆคนทางอื่นอิจฉาฉิบหายเลยล่ะ บ่ได้กลับบ้านเขาเจ้ายังเขาเจ้าอิจฉา คุยพอแต่ละคนนี่เนี่ยปิดกล้องไว้นะเอานะ
สิจกใส่แล้วกัน100เด้อ
เอาลำโพงบ่
น้องบ่มีเงินเลยยายก็หัว
เอาแม่
เดี๋ยวค่อยมาเอาลำโพง
เนาะบ่มีเงินแต่โอเค
เอา ชิมมานะ ครับน้องรักครับช่างมอด เราไปกินปลาดูๆคนนี้นะครับ
นี่กองหาหนูครับแต่ว่าได้กินอ้อมหนูก่อนหลานสิหมานบ่ละมื้อนี้
กองอยู่ไส เสียน้ำไปไทยไทยได้หนู
ใส่องค์การ
โหได้การสั่นเดี๋ยวโทรหา
โยมเนี่ยไปกินเหล้าโซกันอีกเรื่องมื้อนี้
นั่นล่ะสิลงไปหั่นล่ะ
เออ พอดีลาสันในบรรยากาศแล้วเป็นจั่งใดรสชาติ
แซ่บครับ
ว่าแล้วว่าเฮ็ดเองก็บ่
มันได้แต่ตัวน้อยๆ
นี่ครับไปใส่บ่วงได้บ่นี่ครับอ้ายชายครับ
เออก็ถ่ายลงเฟซอยู่แต่ว่าไปแบบตัว
เอาเจมส์ เป็นผู้สาวโตบ่นั่นน่ะ นางรถมากับผู้ชายแหม
ผีฟันยางนะครับฉายาแต่ว่าชื่ออีหลีชื่อสิทธิ์
ไหนคือว่าบ่สบาย ที่แท้
นี่ครับหนูได้มามื้อนี้ก็ญ้อนอ้ายเขาเจ้านี่ล่ะครับสุดยอด
ตัวกันตัวนี้
แปดตัว
จำพอเห็นแต่งโตงามๆซุ
ชิมชิมชิม
ซิมมึงดู
มื้อ ที่แท้ก็มีผู้บ่าวใหม่นี่เอง
จะเป็นในจืดจาง
โอ้หอมดีว่ะ
เป็นตาซังเนาะผู้บ่าวเจ้าของก็ยืนอยู่นี่ มีดีๆก็จังอีวันอยู่สิโตคือบ่มัก
บ่ได้กินโดนเลยเดะนี่ปิ้งหนูนี่
ก็แม่นตัว เบิ่งแหน่
หากินเก่งคือเก่าอยู่เนาะ หาหยังก็ได้กินเนาะซุมื้อเนาะ
โอ้จะฟุกจังได้แล้ว
อยาก
ไอ้บ่เป็นหยังดอก เพราะนั้นนี่ตัวน้อย
เยี่ยมอีหลีว่ะ
ใจซะ